สวัสดีครับคุณน้ำฝน
สวัสดีค่ะคุณเต๋า
อ่าวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยได้ต้อนรับครูน้ำฝนเข้าสู่ MorOnline พอดแคสต์ อี พี หนึ่งนะครับ
เย้
เย้ <laughs> ก่อนอื่นเลยเนื่องจากว่าวันนี้จะมีคุณผู้ฟังมาฟังร่วมด้วยเนาะก็เลยอาจจะใช้โอกาสนี้ในการแนะนำตัว แพลตฟอร์ม MorOnline นิดนึงนะครับผม แพลตฟอร์ม MorOnline ครับเป็นแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่ใช้ เอ ไอ ในการพัฒนาด้านระบบสาธารณสุขนะครับเรามีฟีเจอร์หลักๆก็คือฟีเจอร์แบบประเมินฟีเจอร์การติดตามผลแบบ Personalize นะครับเพื่อให้เฉพาะเจาะจงบุคคลไปเลยแล้วก็ตรงโจทย์กับ แต่ละบุคคลไปเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณพ่อคุณแม่เคยมาประเมินพัฒนาการลูกตอนหนึ่งขวบแล้วเนี่ย ตอนที่ครบหนึ่งปีหรือสองขวบแล้วเนี่ยเราก็จะฟีดพัฒนาการสำหรับสองปีไปใหม่หรือเรามีข่าวสารอะไรที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาการเด็กสองปีแล้วก็จะฟีดไปใหม่ แต่นอกเหนือกว่านั้นเรานอกจากหมวดหมู่พัฒนาการเด็กแล้วเรายังมีหลายอีกหลายหมวดหมู่เลยครับผู้ฝน เช่นหมวดหมู่สุขภาพจิตหมวดหมู่โรคทั่วไปหรือหมวดหมู่การออกกำลังกายหรือผู้สูงอายุเราก็มีครับผมที่สำคัญเลยคือทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยใช้ได้ฟรีเพียงแค่เข้า ไลน์ แล้วก็ไปแอดไลน์ที่ ไอ ดี แอทไซน์ หมอออนไลน์ เอ็ม โอ อาร์ โอ เอ็น แอล ไอ เอ็น อี ครับ
ถือว่าเป็นเหมือน Health Tech ใหม่ๆในปัจจุบันเลยนะคะ
ครับเป็นอีกหนึ่ง Health Tech ครับผม เนาะและเนื่องด้วยที่ผ่านมาเนี่ยต้อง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 เรียกว่าอะไรดีขอขอบพระคุณครูน้ำฝนเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักครูฝนนะครับครูน้ำฝนเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นนักกิจกรรมบำบัดชื่อดังเลยมีเพจเพจหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรครูฝนฝากผลงานหน่อย
ก็ชื่อเพจตรงๆเลยค่ะ ชื่อครูน้ำฝนนักกิจกรรมบำบัดเด็กค่ะ
อ่าไปติดตามกันได้ครับมีสารพันความรู้เกี่ยวกับพัฒนาการเด็กอยู่ในนั้นแล้วก็มีครูน้ำฝนคอย ให้ความรู้คอยตอบคำถามถูกไหมต้องถูกต้องไหมครูฝน
ค่ะ
ครับผมก็ฝากเพจครูฝนไว้ด้วยครับผม ครูน้ำฝนเนี่ยเป็นเหมือนที่ปรึกษาของของของทางแพลตฟอร์มนี้เลยครับผมคอยช่วยดูเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆหรือคอยช่วยดูเกี่ยวกับแบบประเมินต่างๆที่สำคัญเลยคือคุณน้ำฝนเนี่ยก็น่ารักมากเอาแบบประเมินของเราเอาแพลตฟอร์มของเราไปพ่วงกับคอนเทนต์ของคุณน้ำฝนหลายๆอันเลย เราได้อ่าเราได้คุณผู้ใช้หลายท่านเลยครับจากเพจคุณน้ำฝน อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณน้ำฝนด้วย
อ่า
อ่า
ยินดีเช่นกันค่ะ จะได้ได้ถือว่าช่วยเขาเรียกเหมือนช่วยพัฒนาเนาะสุขภาพหรือพัฒนาการของเด็กและพ่อแม่ของ อ่าทั่วประเทศไทยด้วยกัน
อ่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผมก่อนจะเข้าหัวข้อคือต่อไปนี้ เราจะมีพอดแคสต์ครับผมเป็นพอดแคสต์ของ MorOnline เนาะก็จะมาอัปเดตความรู้ต่างๆด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพจิตด้านพัฒนาการเด็กด้านผู้สูงอายุหรือด้านโรคทั่วไปหรือการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับต่อไปเราจะมีพอดแคสต์
ค่ะ
สรุปว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
หัวข้อวันนี้ได้แก่
เราจะส่งเสริมพัฒนาการเด็กอย่างไรในยุคโควิด สิบเก้า อ่าต้องก็ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าปัจจุบันเรา อ่ารับรู้โดยทั่วกันเลยเนาะว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเท่าไหร่ เราอยู่ในภาวะการ กระจายการระบาดของโรคระบาดที่เรียกได้ว่าร้อยปีอาจจะมีแค่เพียงครั้งเดียวเนาะไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายครูฝน ขออนุญาตเรียนถามครูฝนนี้ก่อนเลยครับว่า ภาวะที่มันไม่ปกติอย่างเงี้ยภาวะโรคระบาดอะไรเงี้ยที่เด็กๆเนี่ยอ่าต้องอยู่บ้านกันไปโรงเรียนไม่ได้มีกิจกรรมอ่าภายนอกไม่ค่อยได้เนี่ยส่งผลอะไรกับ เด็กๆบ้างครับครูฝน
ค่ะ ก็ข้อแรกน่าจะเป็นพัฒนาการของพวกด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ
อ่าด้านด้านการเคลื่อนไหวเพราะว่าเด็กๆเล่นเล่นน้อยลงใช่ไหมเรียกว่าจำกัดบริเวณอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะวัยเด็กเล็กวัยอนุบาล
โอเค
สามถึงห้า ปีนะคะ
อืม
แต่ถ้าเด็กโตไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อเขามากเท่าไหร่ เพราะว่า สามถึงห้า ปีเป็นวัยที่การเรียนรู้คือยังต้องใช้การเล่นการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดใหญ่เป็นหลัก อยู่อะค่ะ
อืมครับผม อ่าโอเคกล้ามเนื้อมัดใหญ่เช่นเช่นเช่นส่วนไหนบ้างครับคุณฝน
ก็คือการปีนป่าย การวิ่ง การเดิน การกระโดดเนี่ยค่ะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่คือแขนขาของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืมครับผมอ่าโอเคครับนอกจากด้านด้านแรกแล้วมีด้านไหนอีกครับคุณฝน
สองก็อาจจะเป็นในเรื่องของทักษะการเข้าสังคมเนาะ
อืมอันนี้น่าจะพอเห็นภาพเลยแหละเพราะว่าอยู่แต่บ้านถูกไหมคุณฝน
ใช่ค่ะ
อืม
บางคนก็อาจจะเหงาคิดถึงเพื่อน
ครับผม
คิดถึงโรงเรียนอยากไป
โอเคเรื่องแรกก็ด้านการเคลื่อนไหวเนาะด้านที่สองเรื่องการเข้าสังคมในเด็กเนาะ ด้านที่สามนะครับคุณฝน
ด้านที่สามก็อาจจะเป็นในเรื่องของพวกระเบียบวินัยค่ะ ความรับผิดชอบ คือพออยู่บ้านนานๆก็อาจจะแบบระเบียบวินัยต่างๆก็อาจจะหละหลวมไปหน่อย
อืม อ่าเรียกได้ว่าอยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลา
เริ่มขี้เกียจ ใช่ค่ะ
อ่าบางคนก็เรียกได้ว่าอยู่กับที่บ้านเป็นแบบหนึ่งอยู่กับที่โรงเรียนเจอคุณครูเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมคุณฝน อ่าก็จะขาดตรงนั้นไปครับผมโอเคสามละอันที่สี่ละครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันที่สี่นี่อาจจะจะไม่ได้เป็นผลกระทบกับเด็กๆโดยทางตรงเท่าไหร่ แต่อาจจะเป็นผลกระทบของคุณพ่อคุณแม่โดยตรงมากกว่า
อืม
ก็คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นปวดหัวเพิ่มขึ้นหน่อยเนาะ
อืม อืมครับก็ต้องมีเวลามากขึ้นให้ให้ลูกมากขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นยิ่งเป็นเด็กเล็กก็คือควบคุมสอนเขาใช้เครื่องมือที่เรียนออนไลน์ แล้วก็สอนในเรื่องของแบบเรียนแบบฝึกหัดที่ทำตอนคุณครูสอนไปอีกอะค่ะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นเด็กเล็กสามห้าปีอะเขาไม่สามารถที่จะนั่งเรียนด้วยตัวเองได้แน่นอน
อ๋อใช่ใช่เห็นเหมือนกันครับคือตอนแรกเราไม่เราไม่ไม่ไม่ทราบมาก่อนเลยเนาะว่า เด็กอ่าสามปีอายุสามขวบเนี่ยมีเรียนออนไลน์ด้วยผมเพิ่งผมไปเห็นหลานเนี่ยแหละครับเรียนออนไลน์อายุสามขวบงงมากเลยเขาก็เรียนแบบอ่าจับระบายสีจับวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณฝน
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ระบายสีลากเส้นตามรอยประอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมโอเคครับผม ได้เลยก็ หลักๆก็มีสี่ด้านเนาะด้านพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวด้านการเข้าสังคมแล้วก็อ่าด้านระเบียบวินัยในเด็กเนาะส่วนพ่อแม่ก็ก็จะได้รับผลกระทบคือต้องมีเวลากับลูกหลานมากขึ้น
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้รับมือยังไงดีคุณฝน ควรรับมือยังไงบ้างดีในภาวะแบบนี้
ควรทำอ๋อ อันดับแรกคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องจัดสรร แบ่งเวลาผลัดกันมาดูแลก่อน
อันนี้อันแรกเลยใช่ไหมคุณฝน
ใช่ น่าจะอันแรกเลยค่ะ
เรื่องแรกเลยเนาะคุณผู้ปกครองทุกหลายๆท่านนะครับเรื่องแรกจัดเวลาก่อนเลยครับเข้าใจเลยว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักสำหรับทุกคนบางคนก็เครียดกับงานกับอ่าเศรษฐกิจ ต้องแบ่งเวลาไปทุ่มเทกับบางอย่างมากขึ้นแต่ก็อย่าละเลยครับอย่าละเลยที่จะดูแลบุตรหลานของท่านเพราะว่าช่วงเวลานี้ต้องบอกได้เลยว่าต้องดูแลกันทุกฝ่ายจริงๆเนาะครูฝนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันแรกเลยจัดเวลาครูฝนอ่ะต่อเลยครับ
อันที่สองก็คือ พอเวลาว่างตอนอยู่บ้านเยอะๆเงี้ยค่ะ ก็ต้องหมั่นหากิจกรรมที่สนุกสนุก หาทำจากในบ้านได้ง่ายๆ
อื
อาจจะเป็นพวก
ม
อ่า ฝึกลูกจากกิจวัตรชีวิตประจำวันง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ
อ่าเหมือนเป็นแบบ
เช่น ค่ะ
นักกิจกรรมบำบัดย่อมๆอย่างนี้หรือเปล่าฝน
จริงๆได้ค่ะ ทุก ทุกกิจกรรมสามารถบำบัดได้หมด
อ่าโอเค
ถ้าถ้าเรามอง มอง มองว่ามันคือการได้ฝึกฝน มันก็จะเป็นการฝึกฝนทุกกิจกรรม <chuckles>
ครับ อ่าเดี๋ยวผมเสริมครูฝนนิดนึงคือจริงๆแล้วเขาว่ากิจกรรมบำบัดเนี่ยครับทุกกิจกรรมอ่ะส่งผลกับพัฒนาการเด็กๆอยู่แล้วที่เราให้เราเห็นกันนะว่าอ่าปีนป่ายหรือทำนั่นกระโดดเขียนลากเส้นอะไรเงี้ยทุกกิจกรรมมาส่งผลต่อพัฒนาการเด็กอยู่แล้วแต่นักกิจกรรมบำบัดเนี่ยครับจะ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 รู้ทันทีว่ากิจกรรมไหนคือเหมือนกับว่าจะโฟกัสจุดเพื่อที่จะตอบโจทย์เด็กแต่ละคนได้มากกว่า ทีนี้ อ่าก็ให้อยากให้ครูฝนแนะนำยกตัวอย่างกิจกรรมนิดนึงว่ากิจกรรมไหนที่สามารถนำมาทดแทน อ่าในสภาวะแบบนี้ได้บ้างครับในสภาวะที่มีโรคระบาดเด็กไม่สามารถออกนอกบ้านได้เนี่ยมีกิจกรรมไหนบ้าง
เอาง่ายๆเลยนะคะอันดับแรกก็คืองานบ้านค่ะ
งานบ้านครับซักผ้าเหรอครับเด็กสามขวบซักผ้าได้เหรอครูฝน
อ่า ได้ค่ะ
อ้าวเหรอเป็นยังไงเป็นยังไง
แค่ใช้การอ่าขยี้ขยี้กับคุณแม่ในกะละมังเล็กๆ ให้เขามีส่วนอ่าร่วมในในเสื้อผ้าของเขาก็ได้ เสื้อผ้าเขาถุงเท้าเขาจะทำให้เด็กอ่าสร้างคุณค่าในตัวเองได้มากขึ้นได้อีกด้วย แบบเวลาเหมือนเขาเขาทำรับผิดชอบงานตัวเองได้
อ๋อ
เสื้อผ้าตัวเองได้ แล้วเอาไปตากเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ฝึกการเข้าสังคมและฝึกเรื่องระเบียบวินัยไปในตัวเลยหรือเปล่าครูฝน
จริงๆอ่าการซักผ้าได้กล้ามเนื้อมือโดยตรงด้วยนะคะ
ได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยอันนี้อันนี้อันหลักเลยเนาะแล้วก็ได้ทั้งระเบียบวินัยด้วย
อ่าถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นมือก็มัดเล็กด้วย
อ๋อกล้ามเนื้อมันเล็กโอเค
นิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นอีกงานงานหนึ่งที่คุณพ่อบ้านหลายๆท่านอาจจะเกี่ยงกัน <laughs> แต่ว่าเป็นงานที่เรียกว่าสร้างกิจกรรมดีๆให้เด็กๆได้เลยถูกไหมคุณฝน
ใช่ค่ะจริงๆงานบ้านเป็นเขาเรียกเหมือนเหมือนที่อ่าคุณหมอประเสริฐชื่อดังก็เคยพูดว่างานบ้านสร้าง อี เอฟ อันเนี้ยแหละค่ะ
อื
คือไม่ต้องไปแบบสรรหาของเล่นแพงๆเลยคือเล่น
ม ครับโอ้โอเคครับกิจกรรมแรกเลยเนาะเป็นงานบ้านปัดกวาดเช็ดถูเนาะโอเคอ่ะมีกิจกรรมอะไรอีกคุณฝน
สองก็อาจจะเป็นกิจกรรมชวนคุณพ่อคุณแม่เอ้ยไม่ใช่กิจกรรมคุณพ่อคุณแม่ชวนลูกทำกับข้าวเนาะ
อ่าชวนลูกทำกับข้าวเมนูอะไรดีคุณฝนเอาเด็กอ่ะเมนูไหนที่อ่าเด็กๆเขาช่วยช่วยได้บ้าง
ต้มจืดน่าจะง่ายที่สุดนะคะ
อืมเมนูต้มจืดเรียกได้ว่าทำเองกินเองแล้วเด็กๆก็จะได้กินด้วยถูกไหมคุณฝน
ใช่ค่ะโดยคุณพ่อคุณแม่อาจจะ
อ่ะ ให้ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ช่วยโดยแบบเตรียมขั้นตอนให้เด็กๆเนาะเช่นให้เด็กๆใช้ใช้มีดพลาสติกอะค่ะอ่าช่วยหั่นเต้าหู้ได้
อืม
สองให้เด็กๆเด็ดผักทำให้ใบผักกาดขาวเนี้ยใช้มือช่วยกันเด็ดออกเป็นชิ้นเล็ก
อ่า ครับเรียกได้ว่าเป็น helper ในครัวเนาะเป็นเป็นคนช่วยเตรียมเนาะ
ๆอ่า ค่ะ
อ่ากิจกรรมนี้จะส่งเสริมครับผม
สาม สามก็มีอ่ะให้เด็กล้างผักกาดที่เด็ดแล้วอีก
อืมโอเคก็เหมือนคนนั่นแหละคนช่วยเตรียมแหละเนาะคุณฝนเนาะ
ค่ะ
กิจกรรมการเป็น helper ในครัววัยวัยจิ๋วเนี่ยจะส่งเสริมอะไรกับพัฒนาการของเขาเองบ้างครับคุณฝน
หนึ่งอันดับแรกที่จะได้เลยก็คือฝึกความคล่องแคล่วของนิ้วมือเนาะ
อืมกล้ามเนื้อมันเล็ก
อ่า ใช่มัดเล็กเลย
อ่า อันนี้เด่นสุดเลยเนาะคุณฝนเนาะถูกไหม
ค่ะ
อาโอเคการใช้เครื่องมือต่างๆเนาะ
ค่ะ
อาเยี่ยมครับ
สองมันก็จะเป็นในเรื่องของทักษะสหสัมพันธ์เนาะการทำงานตาและมือที่มันต้องไปพร้อมกัน
อืม
ซึ่งทักษะตรงเนี้ยมันจะไปส่งเสริมในเรื่องการเขียนการอ่านในอนาคตได้เลย
อืมเรียกเรียกครับ
สามที่ได้ ที่ได้แน่ๆก็คือในเรื่องของสมาธิที่เวลาเด็กจดจ่อทำกับงานตรงหน้าเด็กต้องมีสมาธิเนาะว่าเออต้องต้องหั่นเต้าหู้กี่ชิ้นให้เสร็จอ่ะพอเด็กเด็ดผักเสร็จแล้วเด็กต้องเอาผักไปล้างต่อเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือความจำในการทำงานเล็กๆได้แล้วค่ะ
อืมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมรอบด้านเหมือนกันเนาะคุณฝนเนาะ
ใช่ค่ะ
อา กิจกรรมที่สองทำกับข้าวนั่นเองนะครับเพื่อสร้างเชฟเชฟตัวจิ๋วขึ้นมาอาโอเค ไปถึงกิจกรรมต่อไปในของฝนมีอะไรครับนอกจากงานบ้านแล้วก็ทำกับข้าวมีกิจกรรมอะไรอีกคุณฝน
ชวนลูกๆเนาะเอาขวดเขาเรียกขวดน้ำพลาสติกก็ได้หรือขวดน้ำแก้วที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยค่ะฉีกกระดาษกระดาษเก่าๆอะไรเงี้ยฉีกแล้วมาแปะแปะไปเรียกเป็นงานศิลปะแปะตามขวดเก่าเราที่เราไม่ได้ใช้แล้วและเอาไปตกแต่งบ้านกัน
อืม กิจกรรมที่สามคือกิจกรรมแบบเหมือนนักประดิษฐ์ถูกไหมผมพูดอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นนักประดิษฐ์เนาะประดิษฐ์สิ่งของต่างๆเช่นขวดน้ำนะครับ
ค่ะ
อ่าโดยวิธีการเอากระดาษมาแปะขวดน้ำ
ใช่หรือหรืออาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกนะแกนแกนกระดาษทิชชู่ก็ได้
อันนี้จะส่งเสริมด้านไหนครับคุณฝน
อันดับแรกหนึ่งความคิดสร้างสรรค์เลยค่ะ
อืมครับ
เพราะบางทีตาขณะที่แปะคุณพ่อคุณแม่สามารถชี้นำเด็กๆได้ว่าแปะเป็นรูปอันนี้สร้างเป็นรูปอันนี้หรือเป็นสีสันยังไงเผื่อเด็กๆสามารถ create ออกมาได้เองอีกอะค่ะ
อืมเรียกได้ว่าเป็น
เสริมสร้างจินตนาการไป
อ๋อเหมือนงานศิลปะด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับมากิจกรรมถัดไปดีกว่าคุณฝน
เล่นทรายในกระมังซักผ้า
อืมเป็นกิจกรรมการเล่นละอันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เล่นทรายนี่อาจจะเป็นแบบเด็กเล็กเนาะสามถึงห้าปีเล่นได้หรือต่ำกว่าสามขวบเล่นได้เลยค่ะแต่ถ้าเด็กโตไปแล้วอาจจะไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่
อืม อืมชอบนะผมก็ยังไปชอบเดินชายหาดเดินทะเลอยู่นะเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมอ่า
อ่าก็คล้ายๆกันเพราะว่าจริงๆระบบสัมผัสอ่ะอ่าอ่าเดี๋ยวอยากบอกก่อนว่ากิจกรรมเล่นทรายในกระมังซักผ้าเนาะมันก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการสัมผัสการสัมผัสมันก็จะไปส่งผลในเรื่องของอารมณ์การปรับอารมณ์ควบคุมอารมณ์ทำให้เด็กๆผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยค่ะ
อื มครับอันนี้อันนี้เคยเคยได้ยินเหมือนกันว่าบางทีเขาใช้วิธีแบบเหมือนกับว่าใช้แปรงถูกไหมคุณใช้แปรงมาถูถูตัวเด็กเพื่อให้เด็กเนี่ยมีสัมผัสแล้วก็เด็กเขาจะตอบสนองต่อเขาเรียกว่าอะไรทางด้านอารมณ์ถูกไหม
อืมอ่าใช่ค่ะแต่ว่าแปรงนั้นส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นใช้เฉพาะทางขึ้นเนาะก็คือเป็นแปรงที่นักกิจกรรมบำบัดอ่านักกิจกรรมบำบัดเอาไว้แปรงแล้วก็แนะนำให้ใช้กับเด็กที่อาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องการควบคุมอารมณ์เล็กน้อยอ่ามีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้าเด็กทั่วไปที่ไม่มีไม่ได้มีปัญหามากมายก็สามารถเล่นโดยเป็นกิจกรรมธรรมชาติได้เลยไม่มีปัญหาค่ะ
อ๋อก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเด็กเด็กคนไหนที่อาจจะมีปัญหาด้านเนี้ยถ้าเล่นแค่ถังทรายหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบยังน้อยเกินไปถูกไหมคุณฝนต้องมีแปลงช่วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าเด็กที่มีปัญหา
อ๋อ
นะคะ
ครับผม
ส่งเสริมควบคู่กันค่ะ
อืมโอเคก็กิจกรรมที่สามจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเล่นเนาะฝนเนาะ
กิจกรรมที่สี่
อ่ากิจกรรมที่สี่ขออภัยครับจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเค มีอีกสักกิจกรรมไหมครูฝน
กิจกรรมที่ห้าเนาะ
อ่าสุดท้าย
เมื่อกี้เราทำต้มจืดไปแล้ว แต่ว่า
ครับ
กิจกรรมยอดฮิตของของยุคยุคนี้เลยว่าได้น่าจะเป็นในเรื่องของการทำขนมปังขนมคุกกี้เนาะ
อืม
ที่ทั้งคุณแม่เอ่ยและคุณลูกๆอาจจะชอบกันมากๆเนาะ
อือหือ
คืออันนี้ที่ที่เด็กๆสามารถทำได้เลยก็คือมันจะมีตัวตัวปั๊ม
อันนี้น่าสนุกเนาะครูฝนเนาะอันนี้น่าสนุกเพราะว่าเห็นเด็กๆบางคนเขาชอบมากเลย
ค่ะ
มีใส่เขาเรียกว่าใส่หมวกใส่หมวกทำกับข้าวอะไรเงี้ยอ่า
อ่าใส่ผ้ากันเปื้อนใส่ชุด
แต่งหน้าเค้กอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆชอบกันมากเลยครับอันนี้
อ่าแต่งหน้าเค้กก็ได้แต่อันนี้ก็มันจะมีแป้งที่แบบเออเด็กๆช่วยปั้นแป้งเนาะแป้งขนมปัง
อืม
ให้แบนๆช่วยคุณแม่ปั้นแล้วก็จะมีรูปตาปั๊มเป็นตัวเป็นรูปร่างต่างๆให้เด็กมามาปั๊มปั๊มแป้งให้ออกมาเป็นรูปต่างๆแล้วเอาขนมไปอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรียกได้ว่าอาจจะพัฒนาการรอบด้านเนาะครูฝนเนาะ
ค่ะ
อืม ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครูฝนว่าผมสังเกตเนาะ กิจกรรมต่างๆเนี่ยที่ส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านเนี่ย ถ้าใส่การเล่นเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะยิ่งสนุก แล้วมันจะยิ่งทำให้เขาได้กระตุ้นพัฒนาการเขาด้วยมากขึ้นด้วยถูกไหมคุณฝน
ค่ะทุกกิจกรรมเราสามารถทำให้มันสนุกทำให้มันเหมือนการเล่นได้เลยอะค่ะ
อื ม เหมือนผมเคยได้ยินว่าการเล่นเป็นการอะไรที่ดีที่สุดนะคุณฝนจะมีคำพูดนี้กับพัฒนาการลูกอ่ะ
อ๋อเหมือนการเล่นคือการเรียนรู้วิชาเอกของเด็ก
อาอาครับอันนี้เห็นด้วยเลยเนาะก็หลักๆบทใหญ่ใจความอะครับวันนี้กิจกรรมทั้งหมดที่ยกมาเนี่ยก็เป็นก็เป็นเพียงบางกิจกรรมที่ยกเข้ามาแต่ว่าผมเห็นว่าอันหนึ่งเลยที่เป็นสาระสำคัญที่สุดซึ่งคุณน้ำฝนได้พูดไปแล้วข้อแรกเลยในการอ่าจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการลูกตรงนี้คือคุณพ่อคุณแม่ต้องให้เวลากับลูกๆถูกไหมคุณฝน
ถูกต้องเลยค่ะ
อา โอเคก็ได้คร่าวๆไปแล้วนะครับและพอผู้ปกครองหลายคนฟังอะน่าจะได้ไอเดียแล้วผมฟังเองผมยังเฮ้ยอยากได้ไอเดียไปประยุกต์ใช้หลายๆอันกับหลานๆกับน้องๆเลยครับผมเอ๊ะแล้วเห็นเด็กๆหลายคนเนี่ยที่ส่วนใหญ่เรียนที่บ้านกันหรือปิดเทอมเนี่ยจะอยู่กับหน้าจอเยอะเลยมากเลยครูฝนเนี่ยมีมีปัญหาอะไรไหมครับ
จริงๆก็ ส่งผลนะคะถ้าดูเยอะเกินกว่า เกินกว่าเวลาที่เหมาะสมอะค่ะ
ต้องต้องสักเท่าไหร่ครับเวลาที่เหมาะสม
ก็คืออย่าง ก็ถ้าอ่าต่ำจริงๆก็ต่ำกว่าสองขวบเนาะเขาก็คือควรงดไม่ให้ดูอะค่ะแต่ถ้าอ่าเกินสองขวบขึ้นไปก็ไม่ควรเกินหนึ่งชั่วโมงต่อวัน
อื ม
ค่ะ
ครับผม มันจะส่งผลกับเด็กในเรื่องอะไรครับผม
ถ้าดูเยอะเกิน อันดับแรกที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดก็คืออารมณ์เนาะ
อืม
จะฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดง่าย มีเรื่องไม่ได้ดั่งใจปุ๊บคือโมโหหงุดหงิด
อ
แบบง่ายมากละ
ื ม
เป็นเด็กรอคอยไม่ได้ สมาธิดูเหมือนสั้นอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้เห็นภาพเลยเพราะว่าเห็นเด็กๆบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นแบบนี้กัน มันพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าเพราะอะไรถึงอ่ามันส่งส่งให้เกิดปัญหาเหล่านั้นได้อย่างเงี้ยครับ
อ่าก็คือหนึ่งในแอปพลิเคชันต่างๆในจอมือถือที่เด็กๆเล่นไปเนาะ มันเป็นลักษณะการตอบสนองที่ค่อนข้างไว ไวและ auto หมายถึงจิ้มปุ๊บมาปั๊บทันที
อืม
มันทำให้อ่าในเรื่องของวุฒิภาวะการควบคุมของเด็กจริงๆเด็กเล็กเขายังควบคุมได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่เราอะค่ะ
อื
อ่าพอเขาจมอยู่กับจอนานๆปุ๊บ
ม
สมมติออกไปนอกจอนอกโลกของความเป็นจริงปุ๊บ สมมติเอาง่ายๆหิวข้าวอะ
อ๋อ
แต่ข้าวยังไม่มาทันทีโมโหละรอไม่ได้
อ๋อเหมือนกับอยากกดปุ๊บข้าวต้องมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครูฝน
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันทำให้เขาชินชินกับการทำงานแบบนี้
อุ๊ยอันนี้อย่าว่าแต่เด็กเลยครูฝนผู้ใหญ่อย่างเราบางทีแบบเล่นเล่นอะไรบางอย่าง
เล่นนานๆก็เป็นค่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าอ๋อเหมือนเด็กเขาจะมีด้านจะมีจะมี skill ด้านรับมือด้านนี้น้อยกว่าทำให้อารมณ์ฉุนเฉียวกว่าถูกไหมครูฝน
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
ก็มันเลยเปรียบเทียบกันว่าผู้ใหญ่ก็ดูได้ไม่เด็กดูไม่ได้
อืมงั้นก็
การควบคุมวุฒิภาวะต่างกัน
อืมแต่เด็กแถวบ้านผมนี่แสบมากเลยครูฝนเวลาที่ไม่ให้มือถือเนี่ยบอกว่าไม่ดีเนี่ย น้องเขาสวนเลยว่าแล้วทำไมป๊าดูได้อย่างเงี้ยครูฝน อ๋อเพราะเหตุผลนี้เองเนาะเด็กเขาบางทีมีรับมือตรงนี้ได้น้อยกว่าก็สรุปว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เด็กเล็กต่ำกว่าสองปีเนี่ยไม่ควรดูเลยถูกไหมคุณฝน
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับ อ่าครบถ้วนเนอะคุณฝนเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าอ่าขอบคุณครูฝนมากเลยที่ได้มาให้ความรู้เรามีไอเดีย create กิจกรรมต่างๆขึ้นเยอะมากเลยครับแล้วก็ อ่า คุณคิดว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยน่าจะได้ไอเดียไปด้วยเนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณครูน้ำฝนของเพจแห่งเพจนักกิจกรรมบำบัดเด็ก ฝากผลงานนิดนึงได้ไหมครูฝน
ก็ฝากติดตามเนาะ สามารถรู้ต่างๆในเพจครูน้ำฝนนักกิจกรรมบำบัดเด็กได้นะคะ แล้วก็
อ่า
มีช่อง YouTube เนาะ ชื่อเดียวกันเลย ก็คือลอง search ในช่อง YouTube ได้เลย แต่ว่าในช่อง YouTube อาจจะยังมีผลงานไม่มากเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมเดี๋ยวเรียกได้ว่าไปกด subscribe ได้ก่อนเลยเนาะ โอเค
อ่ะจริงๆก็มี ไอ จี มี ไอ จี อีกอันหนึ่งค่ะ
อ่ามี Instagram ด้วยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะครูฝนเนาะถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับครูฝน
ได้ค่ะ ยินดีมากเช่นกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ